สวัสดีครับผมอยู่กับเรานะครับบริษัท isac Engineering นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์บริการ isac seacon นะครับอยู่ที่ศูนย์สรรพสินค้า ซีคอนบางแคนะครับชั้น สาม โซน IT ห้อง IT สามสิบเจ็ด เช่นเดิมนะครับในวันนี้นะครับทางเราจะพามาดูในส่วนของ IPPBX แบบไร้สายนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับ โดยสามารถรองรับการใช้งานได้สูงสุด สิบ เครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น IPPBX แบบไร้สายนะครับแล้วก็สูงสุด สิบ เครื่องก็จะเป็นตัว handset ตัวนี้นะครับ สิบ สิบ ตัว แต่ในที่นี้เรานำมาสาธิต หก ตัวนะครับ เอ่อ เนื่องจากมีทางคุณลูกค้านะครับ สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการโทรเข้านะครับ แล้วดังทุกเครื่องกับโทรเข้าแล้วดังเครื่องเดียว สามารถทำได้ไหมแล้วก็ทำยังไงนะครับ วันนี้เราก็เลยมาสาธิตให้ดูนะครับ โดยเราจะใช้เป็นเบอร์ SIP Trunk ในการ regis เข้ามาที่ตัวสาขาตัวนี้นะครับ ตัวสาขาไร้สายของเรานะครับผม โดยจะเป็นเบอร์ภายนอกที่เราขอมาจากผู้ให้บริการนะครับ ก็คืออาจจะเป็น เอ็น ที เอ เอส ดี แท็ก True ประมาณนี้นะครับ เราสามารถขอมาได้ แล้วเราก็ regis เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตในส่วนของการโทรเข้ามานะครับ ในที่นี้เราได้ตั้งไว้เป็นโทรเข้าแล้วดังทุกเครื่องนะครับอ่าก็จะเห็นว่าเมื่อโทรเข้ามานะครับ ผมก็จะดังทุกเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรารับจากเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมรับจากเครื่องนี้นะครับ เครื่องที่เหลือก็จะดับไปนะครับ อันนี้ก็สามารถสนทนาได้เลย แล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ผมก็คือจะเป็นการโทรเข้าแล้วดังแค่เครื่องเดียวนะครับอ่าเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการดังแค่เครื่องเดียวนะครับ ต่างจากเมื่อกี้ที่เราสามารถตั้งให้ดังทุกเครื่องได้ แล้วเราก็จะรับสายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่ตั้งเป็นโอเปอเรเตอร์นะครับผมแล้วก็ค่อยโอนสายไปยังเครื่องอื่นนะครับ หรือเราจะตั้งให้ดังสองเครื่องสามเครื่องสี่เครื่องหรือว่าดังทุกเครื่องเหมือนเมื่อสักครู่ก็ได้นะครับผม โดยการ regis SIP Trunk นะครับผมที่เป็นเบอร์สายนอกจากผู้ให้บริการนะครับผมในตู้สาขาไร้สายของเรานะครับผมสามารถรองรับได้ทั้งหมด สิบ สายนอกนะครับ ในที่นี้เรา regis ไว้ สองเบอร์นะครับผม สองสายนอก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการโทรเข้าดังทุกเครื่อง แล้วก็โทรเข้าดังแค่หนึ่งเครื่องนะครับ ตามที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูการใช้งานจริงนะครับ ได้ที่ศูนย์บริการ isac seacon อยู่ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแคชั้น สาม โซน IT ห้อง IT สามสิบเจ็ด วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ